ด้วยน้ำหนักที่พุ่งไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลครับด้วยความเป็นคนอ้วนด้วย บางคนก็สวัสดีครับ ชื่ออนุพงศ์บุษดาวงศ์นะครับ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดที่นี่น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโล ณ ปัจจุบันครบสามเดือน น้ำหนักเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลครับ หายไปประมาณสามสิบห้ากิโล ครบสามเดือน เกือบจะทุกวิธีเลยครับ ทั้งกินยาลดความอ้วน ทำ ไอ เอฟ อดอาหาร ทุกอย่างเลยครับ ออกกำลังกาย ด้วยน้ำหนักที่พุ่งไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลครับ แล้วด้วยงานของผมคือเป็นนักดนตรีด้วย ต้องนั่งตีกลอง ในการตีกลองหนึ่งรอบการแสดงเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง มันทำให้เราปวดหลัง แล้วมันมีหลายๆหลายๆอย่างด้วยโรคประจำตัวที่มันกำลังจะเพิ่มขึ้น ถ้าไม่ถ้าไม่ทำนะครับ ก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลดู จนมาเจอที่เนี่ยครับ ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ ก็คือหลังจากที่ผมผ่าตัดไปประมาณสองอาทิตย์ ก็ไปเริ่มเข้าฟิตเนส เข้าฟิตเนส ออกกำลังกายเบาๆก่อน จนทุกวันนี้ครบสามเดือน ก็มีความรู้สึกว่า มันเริ่มออกกำลังกายได้ ได้หนักมากขึ้น เดินบนลู่วิ่งได้ถึงสี่สิบห้านาที สามารถเล่น weight training ได้ นะครับ แล้วก็ มันมีผลทำให้ร่างกายคือเหมือนกับว่า มัน firm ขึ้น ในที่บางคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องพอตัดกระเพาะไปแล้ว ผิวหนังจะหย่อนไหม ก็คือก็คงจะต้องพึ่งการออกกำลังกาย นะครับ แล้วด้วยด้วยชีวิตประจำวันเป็นคนที่ กิจกรรมตลอดเช้าตื่นมาเสร็จปุ๊บไป ออกกำลังกายเข้าฟิตเนส ตอนบ่ายก็มาตั้งร้านขายของ พอตอนตกกลางคืนก็ไปเล่นดนตรีต่อ มันก็เลยเหมือนกับว่าร่างกายเราได้เผาผลาญได้ burn ได้มีกิจกรรมทำตลอด ก็เลยเป็นผลผลดีในการที่ ผ่าตัดมาครับ ด้วยบ้านเราเป็นคนอ้วนทั้งพี่ทั้งน้อง แม่ก็เกือบเกือบร้อยโล ฉันก็เลยถ้ามันทำแล้วมันดีต่อสุขภาพก็โอเค ถ้ามันทำแล้วทำให้การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันดีขึ้น ไม่ต้องมานั่งกินยา เพราะว่าสองคนพี่น้องกินยาเหมือนกันเลย ทั้งความดันไขมัน
เขาเหนื่อยน้อยลงเขาบอกถามเขาเขาบอกว่าดีขึ้น เขาบอกร่างกายเขาดีขึ้น คือทำอะไรแบบ มันมันว่องไวขึ้นไง จากที่แบบหืมจะเดินอะไรเงี้ยมันก็ช้า แต่หลังจากนั้นเขาก็ทำอะไรเร็วขึ้นไง ค่ะ
หลังจากที่ทำมาก็คือไม่ค่อยชวนกิน
อ๋อ
แล้วก็กินน้อยลงค่ะ
ถ้า อยากจะทำจริงๆและด้วยอะไรหลายอย่างพร้อมอะครับมีวิธีเนี้ย ที่ดีที่สุด เอาว่าบางคนนี่ทำมาก็ไปเลือกวิธีอื่นแต่ผมว่าในวิธีวิธีเนี้ยคือวิธีที่ ที่เห็นผลที่สุด มันแล้ว มันสามารถ ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติที่สุดไม่ต้องมาคอยระวังอะไร แค่การกินแค่นั้นเองที่เราจะต้องคอยคุมแคลอรี่ดูเรื่องการกินตัดบางอย่างที่เราเคยกิน แค่นั้นเองครับถ้าถ้ามีโอกาสใครใครอยากทำก็ เชิญเชิญที่นี่ดีกว่าครับ ดีครับที่สุดแหละเพราะว่า หลายๆอย่างด้วยไกลบ้านอยู่ใจกลางเมืองสถานที่จอดรถพยาบาลหมอดูแล นอนห้องพิเศษอย่างดีอาหารการกิน ดีทุกอย่างครับ